ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากสำเร็จในชีวิตสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่คุณต้องกลับมาดูพลังงานภายในของคุณจริงๆนะคะ ว่า <laughs> คนโดยส่วนใหญ่นะคะว่าเขาต้องการความสำเร็จใช่ไหมคะเขาก็จะพยายามกดดันตัวเองฮึบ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 นะคะลงมือทำอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องซึ่งมันเป็นเรื่องดีค่ะแต่นี่คือเคล็ดลับของจักรวาลมันคือความลับของจักรวาลนะคะที่คนโดยส่วนใหญ่ไม่รู้นั่นก็คือคุณ drive ด้วยพลังงานของ self confidence ค่ะความเชื่อมั่นตัวนี้แหละค่ะเป็นตัวอันตรายเพราะใครในโดยส่วนใหญ่ไม่รู้กันนะคะว่าเมื่อไรที่คุณเกิดความเชื่อมั่นแล้วจริงๆคุณเอาพลังของ self confidence มา drive ความสำเร็จของคุณ จริงๆแล้วมันคือการ drive จากพลังงานของความกลัวจากที่รักเมื่อไรคุณกลัวนะคะที่คุณจะไม่สำเร็จคุณอยากพิสูจน์ให้ใครบางคนรู้ว่าคุณสำเร็จหรือคุณอยากพิสูจน์คุณอยากได้รับความรักอะไรบางอย่างค่ะเมื่อนั้นความกลัวตัวนี้แหละค่ะคือตัวอันตรายในการ drive self confidence คุณให้คุณกลับมามีพลังในการเชื่อมั่นลงมือทำลงมือทำลงมาทำแล้วคุณทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อไหร่ที่คุณทำแล้วนะคะพลังงานคุณจะเหนื่อยและคุณจะตกคุณจะเริ่ม burn out เพราะจริงๆแล้วคุณได้จากพลังงานความกลัวค่ะ แล้วเอาจริงๆเมื่อใครบางคนสำเร็จแล้วถูกไหมแต่สิ่งหนึ่งค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพลังของความสำเร็จระดับของความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมคะขึ้นอยู่กับคุณค่าภายในตัวคุณเองเพราะเมื่อไหร่คุณสำเร็จก็จริง <coughs> แต่ถ้าคุณไม่รู้ในเรื่องนี้ ความสำเร็จคุณจะลดระดับลงมาตามคุณค่าภายในของคุณเพราะว่ามันถูกได้จากพลังงานที่ผิดทางก็คือได้จากพลังงานของความกลัวนั่นเองสิ่งที่คุณควรที่จะต้องทำและรู้เรื่องนี้เพราะมันเป็นความลับของจักรวาลเลยนะคะว่าถ้าคุณอยากสำเร็จอย่างต่อเนื่องถ้าคุณอยากสำเร็จแบบคุณไม่เหนื่อยคุณสบายคุณชิลๆนะคะคุณต้องเปลี่ยนจากความกลัวค่ะมาเป็นความรัก และเมื่อนั้นคุณไร้พลังงานทั้งหมดจากความรักค่ะที่คุณเห็นคุณค่าภายในตัวเองที่คุณเชื่อมั่นและศรัทธาพลังภายในตัวเองว่าฉันมีคุณค่าเมื่อคุณรักตัวเองจริงๆจากข้างในคุณจะเห็นคุณค่าตัวเองจากข้างในค่ะและเมื่อนั้นคุณได้จาก self worth ค่ะคุณค่าภายในตัวคุณคุณจะมีความสุขกับทุกๆวันเมื่อคุณลืมตาตื่นขึ้นมาคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะมาสร้างสรรค์อะไรให้กับโลกใบนี้วันนี้ฉันจะมาทำอะไรให้กับผู้คนในโลกใบนี้พลังงานของคุณจะได้จากความรักและเมื่อนั้นนะคะคุณจะลงมือทำอย่างต่อเนื่องคุณจะมีพลังในการทำงานในทุกๆวันทุกๆวันเหมือนไม่ได้ทำงานเลยทุกๆวันมันคือความรักความสุขความสงบสุขนะคะที่คุณอยากจะมอบอะไรบางอย่างให้กับโลกใบนี้ที่รักเพียงเท่านี้ค่ะ self worth ตัวนี้มันสามารถได้พลังงานของความสำเร็จโดยที่คุณไม่ได้สนใจเลยนะว่าเงินจะเข้าเมื่อไหร่นะคะเมื่อคุณไม่ได้สนใจเรื่องเงินคุณได้มาจากการที่จะแบ่งปันการที่จะให้การที่จะช่วยเหลือผู้คน ระดับพลังงานของคุณค่าภายในตัวคุณเองยกระดับ และเมื่อนั้นค่ะ คุณจะเกิดความมั่งมีจากภายใน เพราะคุณเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เงินก็จะวิ่งเข้าหาคุณด้วยนะคะ นี่เป็นความลับของจักรวาลที่อยากจะมาแบ่งปันพวกเราทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนความกลัวมาเป็นความรัก เปลี่ยน self confidence มาเป็น self worth และเมื่อนั้นค่ะ คุณสำเร็จอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ